เอาเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RRK Chanel X2 นะครับ วันนี้พี่นายก็จะมาสอนโหลด Free Fire Serve Data นะครับ เซิร์ฟนี้เปิดรับสมัครแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับผมเนาะ 10 คนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะได้รับเพชรจำนวน 50,000 เพชรเลยนะครับผมเขาจะเปิดรับสมัครนะครับ 10 คนนะครับ แล้วก็เซิร์ฟจะเปิดวันที่ 31 นี้นะครับผม 31 นี้เซิร์ฟจะเปิดนะครับให้เปิดใช้งานแค่ 10 คนนะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับผมรีบกันโหลดแล้วก็รีบกันลงทะเบียนนะครับผมเพราะว่าวันที่ 31 นี้นะครับเขาก็จะเปิดเซิร์ฟให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ ทุกคนครับแล้วก็จะได้รับเพชรไปเลย 50,000 เพชรนะครับ จะซื้ออะไรในร้านค้าได้ทุกอย่างนะครับผมโอเคถ้าทุกคนนะครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมถ้าน้องกดไลค์กดติดตามให้พี่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปโหลด Free Fire Serve Data กันเลยครับทุกคนไป Let's go ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ลิงก์ Data หรือว่าลิงก์ Free Fire Serve Data นั่นเองนะครับทุกคนครับ ลิงก์นี้นะครับเซิร์ฟนี้นะครับผมก็จะได้รับประมาณ 50,000 เพชรนะครับทุกคน 50,000 เพชรย้ำนะครับผมว่าได้เฉพาะเซิร์ฟต่างประเทศนะครับเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับผม 50,000 เพชรไม่มีแจกนะครับทุกคนนะครับใครที่อยากได้สกาไททันนะครับหรือว่าตัวละคร Alok ฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับผมก็ดาวน์โหลดลิงก์นี้เลยนะครับผมนะฮะเขาจะเปิดรับสมัครประมาณวันที่ 31 นี้นะครับ รีบกันลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแค่ 10 คนเท่านั้น ใครลงทะเบียนก่อนก็ได้รับก่อนนะครับผม ถ้าข่าวสาร Free Fire Serve Data อะไรมาอีก พี่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ด้านใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ แต่พี่จะทิ้งไว้ด้านใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะอัปเดตลงนะครับผม โอเคเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลยเนาะ โอเคนะครับผม
Yeah.